หลังจากที่เราลงเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็คือ Windows เปล่าๆเลยนะ มาดูกัน ก็ภายในก็จะมีแค่System Operating System ของ Windows ปกติเฉยๆเลย ทีนี้ ผมจะลองติดตั้งโปรแกรมลงไปสัก 2-3 โปรแกรมนะครับ ก็ default เลยก็คือ Microsoft Office เลยนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วเครื่องทุกเครื่องเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้งานกันนะครับสำหรับที่เป็น Office ทั่วไปนะครับ ก็คือ process การติดตั้งก็คือ next ไปนะครับ ปกติไม่มีอะไร หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งอีกสักโปรแกรมหนึ่งดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นถึงความแตกต่างของ ตัว custom image นะครับเอาเป็น Acrobat Reader แล้วกันนะครับ ก็ ติดตั้งตามปกติเลยไม่มีอะไรแปลกมากมายนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้สำหรับคลิปหลังๆเนี่ย ผมจะลองทำแบบว่า เป็น offline install ดูแล้วกันนะครับ แต่ ตอนนี้คลิปนี้ก็เอาตามปกติไปก่อน เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า จะมี shortcut อยู่บนเดสก์ท็อปนะฮะ User ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น User Demo แล้วก็เราลองมาดูโปรแกรมกัน ในเครื่องก็จะมีตัว Microsoft Office แล้วก็ Acrobat Reader นะครับ ทีนี้ผมก็จะลองสั่ง sysprep ดูนะครับ จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวคอมพิวเตอร์นะฮะ ก่อนที่จะ sysprep นะครับ ผมจะพาท่านผู้ฟังเนี่ยมาดูก่อนว่า ใน user admin ของเครื่องเนี่ย โดยปกติ default เนี่ย หลังจากที่เรา ติดตั้ง operating system เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเห็นสังเกตเห็นว่าตัว account ที่เป็น admin เนี่ย กับตัว guest เนี่ย จะถูก disable อยู่นะครับ จะเป็น demo แล้วก็ user อื่นๆที่ผมสร้างขึ้นเนี่ย นะฮะ จากการติดตั้ง แต่ที่สำคัญเลยคือ admin ถูก disable อยู่นะครับ ทีนี้ผมจะพา ไปดูตรงที่เราจะทำการ sysprep ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็เข้าไปที่ C:Windows นะครับ แล้วก็ System นะฮะ System 32 แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ sysprep นะครับ แล้วก็คลิกขวานิดนึง run เป็นแอดมินด้วยสิทธิ์ของแอดมินนะครับ การ sysprep ครั้งแรกเนี่ยผมจะเลือกเป็น Audit Mode ก่อนนะครับ เพื่อ แล้วก็ติ๊ก Generalize เพื่อทำการเคลียร์ค่า ของตัวเครื่องนะครับอย่างเช่น SID อะไรเนี่ยครับ ส่วน Shutdown Option เนี่ยผมจะเลือกเป็น Shutdown นะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยหลังจากที่เรา สั่งถ้ามันเป็น Restart เนี่ยบางทีเราอาจจะเผลอหรือไม่ได้นั่งอยู่เนี่ยครับอาจจะไม่ทันนะครับ ผมก็เลยสั่งเป็น shutdown อย่างน้อยเวลาที่เราไปไหนแล้วเดินกลับมาเนี่ย เครื่องก็ยังปิดไว้เพื่อให้เราทำงานต่อ ได้ในขณะที่กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เรา reboot กลับมาในส่วนของ Audit Mode นะครับ Operating System เนี่ย ก็จะทำการเคลียร์ค่า config ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้ Image ของเราเนี่ย มีความ เหมือนตัวเครื่องที่ ได้ทำการลงใหม่นะครับ แล้วผมจะพาท่านผู้ฟังไปดูว่า เอ๊ะทำไม Audit Mode เนี่ย มันมีไว้ทำอะไรนะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าตัว Operating System เนี่ยจะทำการ อัปเดตตัว Registry นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บางทีเราได้ทำการติดตั้งโปรแกรมลงไปเนี่ย นะครับ อาจจะมีการไปเปลี่ยนแปลงแก้ไข Registry บางส่วนด้วยนะฮะ แล้วก็รวมถึง service ต่างๆ ในส่วนนี้เราก็ ให้ตัว OS เนี่ยเป็นตัวจัดการไปนะครับ ก็ ถ้า คิดว่าไม่มีอะไรก็ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะ เข้าในโหมดของ OOBE ได้เลยนะครับ แต่ในส่วนนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังเนี่ยเข้ามาดูก่อนว่า Audit Mode มันพิเศษยังไงนะครับ ตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่ง หลังจากที่ restart ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ ช่วงระยะเวลาเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ผมก็อาจจะเร่งคลิปให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ก็ให้มันเร็วจะได้ไม่ได้ต้องรอช้าเหมือน ทำการ ติดตั้งจริงๆนะครับ หลังจากที่ ทำการ reboot ขึ้นมานะครับ เครื่องก็จะ restart เครื่องอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เตรียม ค่า config ต่างๆ แล้วก็ reboot แล้วก็ขึ้นมาก็จะแสดงผลเป็นหน้านี้นะฮะ จะสังเกตเห็นว่า เครื่องเนี่ยจะเข้าทำการล็อกอินเข้าไปโดยอัตโนมัตินะครับ ด้วยในสิทธิ์ของ Administrator นะครับ หลังจากที่ reboot ขึ้นมาแล้วเราเข้ามาถึง หน้าตัว log on แล้วเนี่ย นะครับ ก็จะแสดงหน้าต่าง System Preparation Tool ขึ้นมานะครับ จะขึ้นมาเหมือนเมื่อครั้งแรกเลยที่เรา ได้ทำการรันขึ้นมา แต่ว่าที่พิเศษก็คือผมจะพาท่านมาดูนะครับ คือเราจะสังเกตเห็นก่อนหน้านี้ว่าตัว Account ที่เป็น Admin เนี่ยจะถูก Disable ไว้นะครับ ขณะนี้ก็ยัง Disable อยู่นะครับ แต่ว่าเรามาดูว่าผม เข้าเครื่องด้วย Administrator นะฮะ ซึ่ง Audit Mode เนี่ยจะเป็นโหมดที่เขาให้เราเข้ามาที่เตรียมตัว สำหรับเคลียร์ค่าหรือว่าลบค่าต่างๆที่ ตัว Operating System เนี่ยไม่สามารถทำได้นะฮะ อย่างเช่นลบบางโฟลเดอร์ ลบบาง User ทิ้งนะครับ นะฮะ หลังจากที่เราเคลียร์ค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเลือกเป็น out of box นะครับ และเลือกเป็น generalize อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ option ผมแนะนำให้เป็น shutdown นะฮะ เผื่อบางทีเราอาจจะเผลอลืมไปนะครับ เพราะว่า มันอาจจะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งก่อนที่มันจะ reboot หรือ shutdown เนี่ย บางที คนที่ทำ image เนี่ยอาจจะ ไม่ว่างนะฮะ แต่ยังสังเกตเห็นนะครับว่ายังมี Adobe มี Office เหมือนเดิม ทีนี้ก็รอสักครู่หนึ่ง ให้เราทำการเสียบแผ่น Windows PE หรือ USD ที่เป็น Windows PE เข้าไปนะครับ แล้วทำการบูตด้วย USB หรือว่าแผ่น Windows PE นั้นนะครับ หลังจากนั้นก็รอเครื่องทำการบูตเข้ากับ ตัว Windows PE ที่เราได้ทำการเลือกไว้นะฮะ หลังจากบูตเสร็จเนี่ยก็จะขึ้นหน้าต่าง Windows PE พร้อมขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเลือกไดรฟ์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คืออันนี้บอกไม่ได้ว่าจะเป็นไดรฟ์ไหนที่เป็น Windows หรือไดรฟ์ไหนที่เป็น Image เป็น Windows PE เราจะต้องดูเอาอย่างอันนี้ไดรฟ์ C นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีโปรแกรมไฟล์นะฮะ คือเราจะต้องทำการหาไปเรื่อยหาจนเจอไดรฟ์ที่เป็นWindows PE ของเรา นะฮะ นี่ได G จะเห็นว่าได G เนี่ยจะเป็น Windows PE ของผมที่ผมเสียบเข้าไปนะฮะ จะมี Image X อยู่นะครับ หลังจากที่ตรวจสอบแน่ชัดแล้วว่าได C ของผมเนี่ยเป็น ไดที่เป็นจะ ทำ Image นะครับ ผมก็จะ ทำการพิมพ์คำสั่งเพื่อให้มัน Capture นะฮะ กลับมาที่ได G นะครับเพราะว่าได G เป็น Windows PE ของผม ผมก็พิมพ์ image x นะครับ .exe slash compress นะฮะเลือกเป็นแบบ fast นะครับ แล้วก็ slash check slash ใส่ flag ก็คือใส่ตัวคล้ายๆ definition เข้าไปในตัว image ที่จะ capture ออกมานะฮะ แต่เราจะไม่เห็นนะครับเราอาจจะเห็นอีกทีนึงก็ตอนที่เมาส์ไอตัว image .wim ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือใส่ไว้ก่อน flag ก็คือ เป็น Windows Enterprise ก็คือจะใส่ ของผมจะใส่คำว่า Enterprise เข้าไป แล้วก็ slash capture นะครับ capture path ถัดมาก็คือเราจะ capture ได้ C ผมพิมพ์ผิดไปไว้ที่ได้ D นะครับ ก็พิมพ์ไปว่าจะเซฟเป็นชื่อ install.wim อันนี้ก็ใส่ ตัว definition เข้าไปในตัว image file นะครับ ว่าเป็น Windows 7 นะฮะ Enterprise เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะใส่ลิงก์เอาไว้นะครับว่า ตัวอย่างเนี่ย ให้เข้าไปดูในที่ไหนนะฮะหลังจากเรา enter ไปแล้วเนี่ย ก็เริ่มทำการที่จะ capture ตัว image นะฮะ มันก็จะทำการสแกนตัว directory ก่อน ทีนี้ก็ หลังจากที่สแกนเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มทำการ capture แล้วนะครับ เราก็รอไปนะครับจนกว่ามันจะ 100% อันนี้ครบ100แล้วนะครับ หลังจากที่ครบ 100% แล้วเราก็จะแสดงผลขึ้นมาว่า success นะครับหลังจากนั้นผมลองมาดูนะครับที่ไดดีที่ผม capture เอาไว้นะฮะ capture image ไป นิดนึงก็คือ partition ที่เราจะเอาไฟล์ image เข้าไปเก็บเนี่ยจะต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับหลังจากที่เรา capture แล้วเนี่ยนะครับเครื่องที่ผ่านการ sysprep แบบ OOBE แล้วก็ทำการ reboot เครื่อง เราจะสังเกตเห็นว่าหลังจากเปิดที่ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับโปรแกรมที่เราลงไว้เนี่ย ในตัวเครื่องเนี่ยจะหายไปนะครับอันนี้เป็น drive image ที่ผมได้ทำการเอามาเซฟไว้นะครับเซฟไว้ใน drive D เป็นไฟล์ที่ได้ capture ขึ้นมาเมื่อเราทำไปสักครู่นี้นะครับ